พุทานุสติอิติปิโสภควาวระหังสมาสัมพุทโธว,วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรโกวิทูอนุตโรปุริสาธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสานังพุทโทธภควาติธรรมานุสติสวาคโตภควตาธัมโมสันธิกิโกอาการิกโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิต สังขานุสติสุปฏิปันโนภะขวโตซาว,ว,สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะขวโตซาว,ว,สาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะขวโตซาว,ว,สาวกสรังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะขวโตซาว,ว,สาวกสรังโฆยาติทางจะตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคคลาเอสาภะขวโตซาวกสรังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกะระณิโยอนุตตรังปุญญคิเตังโรกัสสติ จินดามณีปิยงมันตังจินดามณีปียงมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีหังมาตาปิปตาวะโอระหังปโโพตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุปโปเสทิกินจิเทเทวเยสกโกปชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยงกันตังสาริปุโตภะวะตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปียังจะท่านางศัพ เพชนาพระหูชนาปียังมะมะสักตะวาสักตะวาพุทธรัตนังโอสถังมะอุตมังวรังหีตังเทวมนุษยานังพุทธศาพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปทาวาสเพทุกขาวุปสเมตุเตสักตะวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปสามะนังธรรมเตเชนะโสธินานสันตุปทาวาสเพ ภาวาวุปสเมนตุเตสกตาวาสังขรารตะนังโอสถังอุตมังวารางอาหุเนยยางปางหุเนยยางสังฆเตเชนาสสทินานสันตุปทาวาสาเพโราคาวุปสัสเมนตุเตพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโรกวิทูอนุตโรปุริาสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติ ทำม,มานุสติสาวาคาโตภัขวาตาทามสันติกิโกอากาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปจตังเวทิตพโพวินยูหิตจสังขานุสติสุปฏิปันโนภักขวโตสร้าวกรสังโคอุชุปฏิปันโนภักขวโตสร้าวกรสังโคยาญาปฏิปันโนภักขวโตสร้าวกรสังโค สามีจิตติปันโนพระขาวโตสาวกาสังโคออยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัฐาปุริสาบุคลาเอสพักขาวโตสาวกาสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรลณิโยอนุตตรังปุญญะเกตังโลกาสาปิจินามณีปียงมันตังจินามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตา วะโอรหังสัพโธตันจะมหาราชาตะวันมังสโสัสัตถุโนทีปังเะเรเทโวสุปโพเทเสทีกินจิเทโวเยสก,กับปัตตาชังทัสมิงกินเนวาทัาตาปียังกันตังสารีปุตโตภาวะตุเมสิทธิลาพังภัยพนานะเยมณีจินดาปียังจะทนางสัพเพชนาภู พระหูชนาปียังมมาสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหีตังเทวมนุษสานังพุทธเตชีนาโสทินานสันตุปทวาสเพททุขาวุปสเมนตเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะริราปะรีราหูปะสามานางธรรมเตชีนาโสทินานสันตุปทวาสเพ พยาุปัสมิตุเตศกตวะสังฆรตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยางปางหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปทวาสเพรูโรคาวุปเสมิตุเตคุทานุสติอิติปิโซภควาระหังสมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปโนสุขโตโรกวิทูอนุตโรปุริสาธรรมสารถีิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ ธรรมานุสติสวาคโตภะคะวตาธโม,มสันทิหิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะณยิโกปจ,จตังเวทิตโพวินโยหิติสังคานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกาสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกาสังโฆยาเยปปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกาสังโฆ สามีจิปฏิปานโนภะขวะตัตโตซาวะกะสร้างโคยะิทางจตาริปุริสายุคาณิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสภะขะวะตัตโตซาวะกะสร้างโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกระรนิโยอนุตรังปุญญาเขตตังโรกสัสสัติจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสัง โกนังอปุอปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโตันจะมหาราชาะตะวันมังโปสัตถุโนทีปังกรเ,เปปรเทสุโปเทีกินจิเทโวเยจักสักโกปัญชังทัศนิงกินเนวทัตาตาปียังกันตงังสาริปุตโตภาวัตุเมศจิตทิราพังชนะนะเยมณีจินดาปียังจะธนังศพ เพชนาผ้าหูชนาปียังมามาสากัตตวาสากตะวาพุทธรัตนนางโอสถังอุตมังวรางหิตังเทวมนุษสานางพุทธเตชินาสุทินานาสันตุปะทวาสาเพชทุขาวุปเสมทุเทสตสกัตตวาธรรมรัตนนางโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปัสมานางธรรมเตชินาสุทินานสันตุปเทวา สัพเพพยาวุปัสสเมตุเตสกตาวาสังขรัตะนังโอสังอุตมังวะรางอาหุนยังปางหุนยังสังฆเตชินะสุทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสสเมตุเตคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวะหานังจตุสจังสพังรัสังเวปวิสุนาราสภาตันหังการัตโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตเถเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธ ธรรมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรศภะกุณากโรหะทะเยอนุรุตโทสาริปุตโตจะทักขีโนจะทักขีเนโกธันโยปฏิภาคัสเมิงโมฆขรานุจวันะมเกทะขีเนสวเนไมหังอาสุงอนันทะราหูโรกัสโปจะมหานามอุพาสุงวามัสโซตะเกเกสโตปฏิภาคัสเมิงสุริโยวะพังกโรนิสินโนสิริสัมปโนโสพิโตมุนิปุงขะโวกุมารกัสโปเทโรมเฮศิสวัทโกโสงไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิชาสีคุณากรรปุลโนอังคุริมาโรจาอุปารีนัสสิวารีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติลกาม,มามาเสาสิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชินรสาชาันตาเสตเตชนะอังขมังเคสุชนทิตารัตนังปุระโตอาศิทักินเนมตสุตการทัชชังปัชตโตอาศิวาเมอานุคุริมาลกังขันทปริปัญจ ปริตันจะอาปานาพิยาสุตตะกาอากาเสชชะนังอาศิเสสาปการาชนิตาชินานาวราสังกิตาสัตตปาการาลังกตาวาตปิตาที่ันชาตาภาหิรัชตุปัชวาอาศิสาวิเนยัญตุอนันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญเชารามัธธรรมหิวิหารันตังมหิตะเร สัทธาปเรนตุมังสัเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิจิวันโตสุขุตโตสุรคโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาวะนะนุภาเวะนะ,นวะนะชิตันตระโยสัตมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเชรตีพาหุงมหากาภาหงุงมภาหงุงสหัสสมะพินิมตสาวุทันตัง ขีเมฆรังอุทิตาโคระสนิสเสนะมารังธานาทธรรมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตเตชายามังคาราณีมาราติเรกะมยุทธิตะสะพะรัติรติงโคลัมปนาลาวากะมาขามาถาถาะมะถะยักขังขันทีสุทันตะ วิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชยมังครา,านีนานาคาคิลิงฆาวะฆาชาวะรังอติมัตตะภูตังทาวะขีจักกะมัสนีวะสุทารุนันตังเมตมํมผู้เสกะวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชยามังครลานี อุคิตตะคัขามาติหัสสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปับฐังคูริมาละวันตังอิทิพีสังขะตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวพระวัตตุเตชะยามังคะรานิกัตตวานักทัตถะมุทลังอิวะคับพินิยาจัญญะจินญะจายะทุขะทวานังชนาะ กายมะเชตันเตชัสโสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชัสาพระวัตุเตชยามังคะาณีสัจจังวิหายะมติสัจจะกวทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปฏีประชาริโตชิตามะชิตามะวามุนินโท ตันเตชัสาพระวตุเตชายามังคารานินันโทปนันทพุทธชักขังวิวรุธงังอหิทิงปุตเตนะเถระถุชะเคนะธ่ามาปยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสาพระวตุเตชายามังคารานิทุกขาหะทิฏฐิภูชาเคณนะสุทัตถะหัตถัง พรัม,มังวิสุทธิชุติมมิทธะคิพากะพิทานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาะวะวัตุเตชยมังคราณีเอตาปีพุทธชยมังคาอัตคาถาโยวาจาโนทินาทินะทินสาลเตมะมะตันทีหิตวานะเนกะวิทิ วิวิธานิจุปทวานิโมกขังสุขังอธิคามือยะอันโรสัปปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพะนานน,านิดนังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหนตุเตชยมังขลังชย,ยันตโตโพธิยามูเรสก,กั สัายานาังนันทิวัตโนเอวังตะวังชีวชีวโยโหหิชายสุชายามังคะเรอป,ปราชิตาปันรังเกเสสีเสปตาวิโปคะเรอภิเสเกสภะพุทธานาังอารคปัตโตปโมทติสุนัขัดตังสุมังคะรังสุปะพาตังสุหุติตังสุ ขนสุหุโตจะสุริทังพระระหามาจาริสุปัททกขินงังกายะกรรมังวาจากัมมังปัะททะกขินงังปัททกขีนงังมโนกรรมังมณนิติมณนิมนิทีเตปัททกขินาปะทะัททกขนานิกัตตวานะละพันตเตปัททะขีเนผักเขาผวะตัตตุสัพพังขะรังัะขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทานุภาเวนะสัทธาโสตถีพระวตุเตพระวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะมานุภาเวนะสัทธาโสตถีโหตุพระวัตุสัพพระมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวตุเตปฏิทานาคาถายาเทวยาเทวตาสันติวิหาราสินี ถูเปคเรโพธิคะเรแตหิงแตหิงตาธรรมธาเนนะพวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตเตทะวิหารมันทะเรเทราจะมัจจานวากาจะพิขโวสารามิกาธานปฏิอุปปาสากาคามาจะเทสานิฆามาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวะตุเตชยช,ยชาลาพุชชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัถวโปปาติกานิยนญานิกังธรรมวรังปฏิปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกระนณตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรมโมธรรมทารา จะปุคคลาสังคโฆโหตุสมะโควะอัธยาะาจะหิตาหิตายะจะอัมเหรกขตุสมะโควะอัธยาะาจะหิตายะจะอัมเหรกคตุสัมธมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวิติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสัสนนาโหตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสนีสัมมาทารังประเวชนโตกาเรเทโวปวัสสตุวุติภากายะวายาสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตะละชังนิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธรรมเมณราชานโนประชังรักขันตุสัพพทาเทวดานอุน เทวดาอุญโยชนคาถาทุกขปตาจานิทุกขาพยปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาุหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสพ,พตังบุญญาสัมปทังสเพ,พเทวานุโมทันตุสพ,พสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัททายารี สีรังรักขันตุสัพพธาพระวานะพิตาวาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสัเพพุทธาพาร,ระรัปตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนารักขันพันธามิสพัพพโสสุมังคนคาถาโหนตุสัพพังสุมังคัรังรักขันตุสพัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังฆะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังฆะังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระป,ปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทศใทเวลาทั้งหลายปวดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปวดอํานวยพรให้แก่ วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุกประการเทินสาธุ